ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Puppuppuan นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเอ่อฟูจิหนึ่งนะครับปลุกเก้านะครับ
俺の実力を見せてやる。
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่เอ่อ ว่าไงเดียเป็น ตัวที่แบบว่าทำง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะว่าไงเดียไม่แพงนะครับสำหรับใครที่ กำลังแบบว่าอยากทำตัวนี้นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องพรสวรรค์นะครับ การอัพพรสวรรค์นะครับ จะไปเร็วเลยนะครับ จะไปเร็ว ก็ ผมจะพูดแบบว่าหลังจากขั้น advance ไปเลยนะครับ แบบว่าเปิดสมุด advance มาแล้วนะครับ โอเค เมื่อเปิดมาแล้วเนี่ย เอ่อที่จะแนะนำในการอัพนะครับก็คือ ulti นะครับ ulti อันนี้นะครับ อันเนี้ยจะทำให้ฟูจิเนี่ย ถ้าสมมติว่าเปิดแสเอ่อเปิด ulti นะครับ แล้วทำให้สามารถ เอ่อว่าไงเดีย แสงแตกนะครับ ก็คือ เอ่อได้รับพลังงานเพียงพอนะครับ จะทำให้แบบว่ามัน ulti ถาวรนะครับ ก็คืออัพอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือจำเป็นเลย แล้วก็อย่าลืมอัพอันนี้ด้วยนะครับ จะได้ทำให้มันลดพลังงานในการใช้ที่มันจะทำให้แสงแตกเนี่ยลบลบไปอีกสิบนะครับ <coughs> ต่อมาเนี่ย มาแถวแรกเลยครับ ก็คือท่าปล่อยบอลของมันนะครับ ก็คือสองอันนี้นะครับ อัพสองอันนี้ก่อน นะครับ เมื่อสองอันนี้เสร็จแล้วเนี่ย ที่จะแนะนำต่อไปก็คือ เอ่อ เรื่องของการส่งบอลนะครับ ถ้าอัพท่านี้จะทำให้แบบว่าฟูจิเนี่ยมันส่งเร็วขึ้นนะครับ อ่า โอเค ก็หลังจากพออัพอันนี้ปุ๊บ ที่เหลือก็แล้วแต่แล้วแต่เลยนะครับ ว่าอยากไปทางไหนต่อนะครับ จะไปอัพ ulti เพิ่มเพื่อแบบว่าส่งเร็วแล้วก็ฉีกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ ว่าอยากไปทางไหน
俺の実力を見せてやる。
โอเค มาพูดถึงเรื่องของ skill ปลุกพลังมันนะครับ ว่ามันเพิ่มอะไรกันบ้างนะครับ เลเวลหนึ่งถึงสี่เนี่ย จะเพิ่มเอ่อเรื่องของระยะบล็อกนะครับ ไอ้ท่าวิ่งวิ่งบล็อกของมันก็คือ skill
俺の実力を見せ、さあ俺の実
เอ่อ skill นี้เลยนะครับ เนี่ย skill นี้กดวิ่งแล้วกดบล็อกนะครับ จะเพิ่มระยะของท่านี้นะครับ
俺の実力。
แล้วเมื่อบล็อกสำเร็จเนี่ย จะเพิ่มพลังงานให้ด้วยนะครับ ก็คือเพิ่มเอ่อเพิ่มเติมสี่นะครับ <coughs> เอ่อเพราะ ขั้นอ่ะขั้นห้าถึงแปดเนี่ย จะเป็นเรื่องของ buff ให้เพื่อนกับตัวเองนะครับ ถ้าเพื่อนเป็นตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ย จะเพิ่มระยะ rebound กับค่าแย่ง rebound บวก ศูนย์จุดสาม นะครับ ถ้าเป็น พี เอฟ Power Forward จะเพิ่มเอ่อ dunk layup เข้าเป้าระยะบล็อกเนี่ย ศูนย์จุดสาม ถ้าเป็น เอส เอฟ หรือว่า Small Forward เนี่ย จะเพิ่มเอ่อชุดกลาง dunk layup แล้วเอ่อสามเปอร์เซ็นต์นะครับ shooting guard หรือว่า เอส จี เนี่ยจะเพิ่มชุดกลาง สามแต้มเข้าเป้าบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ point guard เนี่ยจะเพิ่มเอ่อการถูกลดโอกาสการถูกตัดบอลกับ steal สำเร็จ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวมันเนี่ยจะเพิ่มอันนี้ด้วยนะครับ ลดอากาศลดโอกาสการถูกตัดถูกตัดบอลกับ steal สำเร็จนะครับ ส่วนเวลเวลเก้าเนี่ย อันนี้คือแบบไฮไลท์ของมันเลยนะครับ ปลุกเก้าของฟูจิ เมื่อใช้เอ่อสถานะปาฏิหาริย์แสงสีเขียวเนี่ย การเลี้ยงบุกพื้นฐานนะครับ จะสามารถใช้ต่อใช้ต่อได้ในร่างของเอ่อแสงสีเขียวนะครับ อ่ะ คืออันไหนนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นโชว์นะครับ ก็คือจะเป็นอันนี้เลยนะครับ มันจะทำให้แบบว่าเอ่อใช้ได้เมื่อแบบว่าเปิดแสงนะครับ คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้อัพมาเนี่ย จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ คือจะไม่มีให้นะครับ คือท่านี้เนี่ยมันก็จะ ว่าไงเดีย เลี้ยงบุกเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็หักขาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อปลุกเก้าเนี่ยจะเพิ่มอัตราการเอ่อเพิ่มอัตราการบุกรอบพื้นฐานด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็พวกดิฟอะไรเงี้ยก็จะคือจะแบบ จะหักง่ายขึ้นประมาณนั้นนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปรับชม gameplay กันเลยครับ
คนหนึ่งแต่เล่นห้องสาม น่าใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
ตบเลยครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่เพื่อน
เฮ้ยมึงจะเลนะไอ้เหี้ย อย่าล่อกูมานะ
ยังไม่ชินจังหวะรีเลยว่ะไม่ได้เล่นนานตัวนี้
ไม่เล่นนานคือกี่วัน
โหนานมากเลยนะพี่หนึ่งตัวเนี้ย
อ๋อเฉพาะตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวผมเล่นแต่ร่างสามไปเลย กับร่างหนึ่งเล่นร่างหนึ่งยังบ่อยกว่าร่างสอง
จะมาไม่เป็นหรอก
ร่างสองแม่งตกเมตาจัดเพราะแม่งตัวเดี๋ยวนี้โคตรเร็วแต่ละตัว
โอ้มันโคตรช้า
เออ เดี๋ยวนี้ตัวแต่ละตัวทำมาแม่งไอ้เหี้ยละถ้าถ้าไอ้นี่ตามไม่ทันอะถ้าวิ่งช้า
แสงแตกแล้วเหรอ
ใกล้แตกละ แตกแล้วครับ
แถมเก็บ
แตกแล้วครับ อืม ล้มหมด ลง สแต็กแม่น ลูกสอง ถ้าลูกแรกโล่ง
เฮ้ยถึงว่าไอ้เหี้ยเฮ้ย ไม่เลแม่งฮุกเลยแล้วกัน
ร่างนี้สกรีนได้นะ
อืม
โอ้ย
เอ้ามีคนเอ้า
เฮ้ยเหี้ยรู้ว่าพ้นแล้ว
มีคนปาดหน้าดิ
โอ้เหี้ยเฮ้ยสองหาย
แขนตรงเลย
โอ้ ตบสองไหนวะ ส่งไปบางทีก็แบบว่าฝากบอลเฉยๆเนาะ
<laughs>
<laughs>
ฝากบอลคืออะไร
ลง
เปิดดูสามแต้มหรอ
ใช่ไปสองสาม รู้สึกว่าสองมันก็แม่นอะ ที่แบบเคยลองยิงมา
โอ้ย กูปิวเฉย
โอ้โห คม
เหี้ยมันตบยากตรงไหนวะฟูจิมะหนึ่งไอ้เหี้ยท่าอย่างนั้น
เอ้า โอ้ คือผมคมเอ้าไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย
โอ้ เป็นโมวะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะงงวะช็อตเมื่อกี้งงมาก อืมตบแม่ง
นี่ไม่พุ่งเก็บบอลด้วย
อุ้ย ใครเนี่ย ยิงแน่กูว่าแล้ว <laughs> โอ้ยช่วยด้วยครับอ้าว
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอหัวแดงมันแหลมไม่หยุดเอ้ยมันมันไอ้นี่ไม่หยุดเลย
ไปเอาไม้กูไปวะไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาเกียร์จ้วง แบบนี้ชูกลางไหนวะปะชูกลางชูสาม
เอาไหว
ชุดกลางผมเพิ่มมาผมใส่มาแค่สิบหรือยี่สิบเองมั้ง
แต้มเท่าไหร่
สามแต้มผมใส่มายี่สิบเอ้ยสามสิบกว่า ใช่ป่าวะเดี๋ยวต้องไปดูอะ แต่ก็แม่นนะเนี่ยโล่งคือแบบ ไม่ค่อยมีไม่ลงเลยสแต็กก็ไม่ได้แบบว่าแย่อะ
เดี๋ยวก็เหมือนวันนั้นหรอกยิงเจ็ดลงศูนย์เนี่ยแล้วก็ร้อง
อันนั้นอันนั้นคือดวงเนาะ อันนั้นคือ เฮียเกินอะ โลเขียวสองลูกไม่ลงลูกสามโดนรบกวนก็ไม่ลงอะ โอ้โหลงอะไรกูขนาดเนี้ย อุ้ย ตกใจจัด
ถ้ามิจี้มันไม่มีท่าเก็บบอลเหรอวะมันเล่นมิจี้สามไม่ใช่เหรอ
มันมีแต่อาจจะเก็บไม่เก่งก็ได้เก็บไม่เป็นอะไรอย่างงี้
มันมีแต่มันไม่
นี่ไงจะเป็นภาพนี้ไงถ้าตบ
หมดแล้วสองอันติ
อืมเอาอีกยังไงอะ <laughs>
พวกมึงตึงเกินไอ้เหี้ยอ่อยเขาหน่อย
อ่อยแล้วครับ
ที่ผมเล่นไปอ่านการ์ตูนไปเนี่ยอ่อยสุดๆแล้ว
อุ้ยโอ้โหโจโจ อันนี้มาก
เฟสเฟสเฟส
อ๋อไม่ทันละ
โอ้อันติกูสองรอบ <laughs> ไม่โดนไม่โดนสักรอบ
ดูดิแม่นจัด
กูเหลือเชื่อ ตามดังสองรอบโดนไอ้เสื้อขาวปาดหน้าหมด
อืม อืม เอ้ยหัวแดง
อะไร
โอ้
ให้กูเดาอยู่เลยเหรอ
เออ ดูดิฟูจิยังคม
เล่นลิงเล่นลิงสองบ้างนี่
<laughs> ลิงสองผมเล่นในไลฟ์ไปเยอะอยู่พี่
เบื่อหน้าแล้วลิงสองปุ๊บปั๊บอะ
จริงครับอะ เบื่อหน้าอะไรเล่นกันไม่กี่ตายเดี๋ยวนี้ ตัวมันทิปสูงอยู่ เห็นบอลลี่มันเล่นมันแบบรีแคลอะไรบ่อยเลย
เอาร่างไหน
ร่างแดงครับ ขอบคุณครับ
เอาไปงั้นแหละ
<laughs> แล้วใครช่วยกันวะเนี่ย ไปแน่กูดูสภาพแล้ว อ่ายังไว้ อืมสแต็กอยู่ไหนเนี่ยอย่างน้อยพุ่งไปดังก่อนก็ได้
มองไม่เห็น
เก็บสแต็ก
เห็นไม่ อ๋อเห็นแล้ว ออกค่าแล้ว อ๋อมันต้องเบียดเอาเอาตัวออกใช่ปะ
ใช่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
สอนแล้วไงอย่าร้อง
โอ้ย
นี่ไงความไม่แม่นเริ่มออกแล้ว
ไม่ใช่กูว่ากูรีบาปกติดีกว่าไอ้สัตว์ไม่เอาแล้ว
行くぞ。さあ来い。
พับส่งผมแสงก็แตกไวแล้ว
อุ๊ย โทโจไม่แตกไวอย่างนี้ไม่ดีนะสาวๆไม่ชอบนะเนี่ย
อะไรวะ
<laughs>
เธอ
เออ
เธอเชื่อไหมเขารอไอ้เป็ดตัวสีดำที่กดเนี่ยมาเป็นชั่วโมงแล้ว
ทำไมอะโทโจครับแสงยังไม่แตกเลยครับ
แตกแล้วไม่ใช่หรอตะกี้เห็นกระพริบแล้ว
อ๋อเออว่าแตกแล้วนี่ว่ะ อ๋อเออว่าตบ้ตบได้นี่ว่ะโอ้ถ้าตบไม่ได้คือไม่แตกนะเนี่ย
โอ ไม่โฟกัสในเกมเลย
โอ้
ดังชัวร์
อันนี้เฟดชัวร์ นี่ไง
โดน
นี่คม จวงรอน
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。私のことは。俺が海南のリバウンダーだ。
ไม่ลงมาทันวะ
俺が海南のリバウンダーだ。
เป็นลูกสามแต้มแล้วจะพอทิปได้อยู่ไอ้เหี้ย หาช่องได้อยู่
โอ้ย โอ้โหลง
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
ตามประกบหน่อยวะ
โอ้ ตัวก็เร็วมากมั้ง ไม่ได้บอลแล้วหลังจากนี้ อืม <laughs> อุ้ยโอ้โห สงสัยต้องจ้วงกดดันแบบพี่คนหนึ่งละ
อุ้ย
แล้วแบบปล่อยที่เหลือให้เป็นหน้าที่ของเพื่อน จ้วงกดดันจ้วงกดดัน โอ้ย โอ้ยเก็บบอลหน่อย
ก็เก็บแล้วนี่ไง โอ้ปุ๊บปั๊บ
โอ้
ไม่ไม่เห็นผลงานก่อนตีตัวไปก่อนไข้ ตะกี้ยังไม่เก็บพลาดเลย
จ้วงกดดันจ้วงกดดันเห็นว่าเห็นว่ามันจะเริ่มปล่อยเร็วนะเป็นไงโอ้โห step นี้ใช้ได้เหรอ
แม่งเขาอยู่ซ้ายยังจ้วงตรงกลางอยู่เลย
<laughs> เอาจ้วงเก็บแตกครับ ดูดูจ้วงกดดันจ้วงกดดันจ้วงกดดัน
อ้าว ไอ้ไอ้โรนมันจ้วงทำไมวะเนี่ย
อืมกดดันไง
กดดันมั่งไงสัส
เออ ดูดิ โอ้เราจะไม่ตบเลย
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
เหี้ยวิ่งก็วิ่งช้า
<laughs> แล้ว
เออซ้อ
ก็บอกให้เอาร่างแดงมา <laughs> จ้วงกดดัน จ้วงกดดัน ไปไหน <laughs> จ้วงกดดันจ้วงกดดัน จ้วงกดดันจ้วงกดดัน
โอ้โหลูกโคตรไกล
もう手加減はいらんぞ。
อ่า เพื่อนกูหายไปหมดละ <laughs>
นั่งวางเดียวได้เหี้ย
ไม่ลง ดูดิจ้วงกดดันนะโคตรเฟี้ยว
俺の実力を見せてやる。
โอเค งั้นต่อไปนี้ไม่ตบแหละ
จ้วงกดดันอย่างเดียวเหรอ
เออ จ้วง จ้วง จ้วง
เฮ้ยเหี้ยชิบหายเหี้ยกูไข่
จ้วง ก็จบไปแล้วครับสำหรับเอ่อ gameplay ฟูจิมะปลุกเก้านะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่เอ่อค่อนข้างที่จะโหด เรียกเรียกว่าโหดเลยดีกว่าครับ เออ คือตัวมันก็ ว่าไงเดีย คือเก่งอ่ะครับ เก่งมาก แต่แค่ว่าต้นเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพึ่งเพื่อนนะครับ เพื่อแบบว่ารอแสงมันแตกเนี่ย เมื่อพอฟูจิมะแสงแตกเมื่อไหร่เนี่ย คือมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบ ปล่อยบอลง่ายมากนะครับ ปล่อยบอลแบบว่าสบายเลยนะครับ แต่คือต้นเกมเนี่ยจะพึ่งเพื่อนจนกว่าแบบว่าแสงจะแตกเนี่ยจะแบบพึ่งเพื่อนอยู่นะครับ ต้องมีเพื่อนที่แบบว่าคอย support ให้นะครับช่วงต้นเกม นะครับ
俺の実力を。
ยิ่งเราปลุกเก้ามาเนี่ยจะทำให้แบบว่าเลี้ยงบุกเอ่อเลี้ยงบุกล้มคือง่ายขึ้นอีกหักขาครับง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ โอเค
俺の。
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวเอ่อพวกตัวละครปลุกเก้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ฝากกด Like กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นปลุกเก้าร่างไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ